น้ำมันปลามีโอเมก้าสาม ประกอบด้วย อี พี เอ และ ดี เอช เอ ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ต้องได้รับจากการรับประทาน อี พี เอ และ ดี เอช เอ มีประโยชน์อย่างไร อี พี เอ ลดไตรกลีเซอไรด์ ลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลัน ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ดี เอช เอ บำรุงเซลล์สมอง ช่วยในการเรียนรู้ ลดอาการสมาธิสั้น ลดอัลไซเมอร์ ลดอาการซึมเศร้า ปริมาณโอเมก้าสาม ที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ขึ้นอยู่กับเพศและวัย อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป เพศหญิงควรได้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัม เพศชายควรได้รับ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิกรัม หากขาดโอเมก้าสาม ผิวหนังจะแห้ง หยาบ ลอกเป็นขุย ปวดท้องเวลามีรอบเดือน และข้ออักเสบ น้ำมันปลาไวทอลสตาร์ เข้มข้นด้วยโอเมก้าสาม จากปลาทะเลน้ำลึก สกัดด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย มาตรฐานโรงงานระดับโลกในประเทศไอซ์แลนด์ สะอาด ปลอดภัย ปราศจากสารปนเปื้อน สังเกตได้จากความใส สดใหม่ และไร้กลิ่นเหม็นหืน น้ำมันปลาไวทอลสตาร์ มอบคุณค่า อี พี เอ และ ดี เอช เอ สูงสุดแก่ร่างกายในทุกๆวัน